สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ 12 พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับเดี๋ยวเราจะออกสตาร์ทกันเวลา 18 นาฬิกา เปิดหัวความมันมาคู่แรกยอดไฟเตอร์หรือว่ายอดน้ำเหนือคนเดียวกันนะยอดไฟเตอร์หรือว่ายอดน้ำเหนือตอนนี้อยู่ที่ FA Group เจอกับทางด้านของอัตชัยลูกสวน ยอดไฟเตอร์หรือว่ายอดน้ำเหนือแน่นอนรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีกว่าแน่ต่อยมานานแล้ว ยอดน้ำเหนือผมบรรยายมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ FA Group มาตรฐานข้อค่ายมันได้ กระดูกดีกว่าแน่แต่ว่าอัตชัยลูกสวน กระดูกการผ่านมวยเป็นรองแต่ว่าเด็กหนุ่มไล่ร่างกายสด ทางด้านอัตชัยลูกสวนมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับท้าดวลชวนแลกชวนทะเลาะเลยตัวนี้ นะแข้งซ้ายหมัดซ้าย แล้วเครื่องหมายการค้าของทางด้านของอัตชัยลูกสวนอยู่ที่ศอก ศอกดุมากเพราะฉะนั้นคู่แรกของวันนี้ยอดไฟเตอร์กับอัตชัยเนี่ย นะได้เสียเปิดหัวมาคู่แรกเสมอยอดไฟเตอร์ตอนนี้เสมอยอดไฟเตอร์นะครับ ซื้อขายเอาแต่ส่วนตัวยังชอบทางด้านของอัตชัย ชอบตรงเนี้ยชอบศอกมันนะครับแล้วก็ต่อด้วยคู่เพชรรัตภูมิกับกิตมณี เพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อคุมประกัน เป็นเพื่อนรักของสี่พลัง ตามสี่พลังมาอยู่ที่สอสลัดชีพลูกเจ้าพ่อคุมประกันกับพี่กุ้งคมเพชรลูกพระบาทซึ่งเป็นค่ายใหญ่ นะครับมาจากชัยภูมินะครับเด็กคู่นี้มาจากชัยภูมิเหมือนกับไอ้พายทองคำตามไอ้จิ๊กซอว์ไปอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกันเลยนะครับเพชรรัตภูมิกับทางด้านของกิตมณีข้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่มาตรฐานการทำมวยดีด้วยกันทั้งคู่นะทางด้านของเพชรรัตภูมิที่ผ่านมาที่หายไปเนี่ยมันไปต่อยมวยไทยรากหญ้าอยู่ มันเป็นตัวแทนนะครับไปต่อยมวยไทยรากหญ้าอยู่นะครับเพื่อนของสี่พลังมวยขวาท้าดวลชวนแลกชวนทะเลาะเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่ง นะแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยเป็นรอง เพชร รัตภูมิต้องลุ้นที่วงใน อย่างเดียวเท่านั้นตีได้ไม่ได้นะครับเจอกับกิตมณีสวนจากคาเฟ่ ซึ่งได้เบอร์มวยได้กระดูกการผ่านมวยนะครับมวยขวาอาวุธครบจังหวะเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในได้เตะเข่าในดีแล้วทางด้านของกิตมณีมีหมัดเสริมมีศอกสลับนะครับกิตมณีเดินได้ถอยเป็นความเป็นมวยดีกว่านะครับเปิดมาทางด้านของกิตมณีเป็นต่อ 11-8 ไปที่ทางด้านของกิตมณีวันนี้นะครับไปที่ทางด้านของกิตมณีเพราะว่า ไอ้เพชรรัตภูมิเนี่ย มันไปต่อยมวยไทยรากหญ้ามามวยสมัครเล่นนะเอาง่ายๆว่ามวยสมัครเล่นนะครับเพราะว่ากระดูกมวยมันยังไม่เยอะ แล้วก็มาถึงยอดสิงห์ดำ ยอดสิงห์ดำกับทางด้านของเสือมณีหล่นไม่หล่น หนักแรงด้วยกันทั้งคู่หล่นไม่หล่นนะครับยอดสิงห์ดำที่ผ่านมาหายไปไปรักษาอาการบาดเจ็บมันไปต่อยที่onelumpinee มาแล้วเจ็บตรงเนี้ย สันบัดเนี่ยรักษาอาการบาดเจ็บหายเกือบจะ 100% แล้วล่ะล่าสุดมาน็อกทางด้านของเอตัน นะล่าสุดมาน็อกทางด้านของเอตันเครื่องหมายการค้าของยอดสิงห์ดำอยู่ที่หมัดเด็กคนนี้หมัด หนักธรรมชาติ หมัดไม่รู้เป็นอะไรเหมือนหมัดผีจับยัดอ่ะ ถ้ามันต่อยโดนเนี่ยหล่นหมดนะครับ ที่ผ่านมามันฟอร์มดีชนะมาตลอดแล้วว่ามันไปต่อยวันแล้วมีอาการบาดเจ็บตรงเนี้ยตรงสันหมัดเนี่ยแต่ว่ายังไม่ 100% นะแต่เกือบแล้วล่ะเกือบแล้วผมถามมาแล้วใครที่ผ่านมานะครับ ซื้อหมัดทางด้านของยอดสิงห์ดำนะครับซื้อหมัดถ้าหล่นก็หล่นถ้าไม่หล่นปลายเหนื่อยนะผมบอกให้ยอดสิงห์ดำเข้าไปก่อนนะถ้าหล่นก็หล่นถ้าไม่หล่นก็เหนื่อยนะครับแล้วก็คู่เอกนอนไปเล่นเลย สองพยัคฆ์กับทางด้านของชาติพยัคฆ์ สองพยัคฆ์ นะสองพยัคฆ์ หลานชายของ ยอดมวย พันพยัคฆ์แล้วก็เขี้ยวพยัคฆ์ นะหลานชายของพี่เทพพ่อของพันพยัคฆ์แล้วก็เขี้ยวพยัคฆ์ เนี่ยแกเลี้ยงมาเหมือนลูกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆกลับมาแล้วสองพยัคฆ์นะครับ ยอดฝีมือเหลี่ยมดีลีลาผิวไอคิวเชิงชกฉลาด เซนมวยเนี่ยคนละอย่างเลยเซนมวยคนละเรื่องกันเลยสองพยัคฆ์วันนี้นอนไปเล่นเลยแบเบอร์นะทางด้านของชาติพยัคฆ์ต้องละเอียด ต้องละเอียดนะ อย่าหลงเหลี่ยมนะหลงเหลี่ยมนี่เข้าล่องเลยผมบอกให้เตะเถิดเทิงเลยแหละนะครับเพียงแต่ว่าสองพยัคฆ์ที่ผ่านมามันจะหายไปนานนะครับกลับมาแล้ววันนี้นะครับสองพยัคฆ์ชอบมากที่สุดในรายการนะครับในช่วงแรกของการถ่ายทอดสดรอบที่2ชอบน้องเดียนะครับรอบที่2ชอบยอดดอย รอบที่2ชอบยอดดอยนะครับรอบที่2วันเผด็จ ของไฟฮิตมัน แล้วก็คู่ปิดท้ายของวันนี้เบอร์1กับเทพคามินซื้อขายเอานะครับเบอร์1กับเทพคามินซื้อขายเอานะครับซื้อมาขายไปคู่นี้ได้เสียนะได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับแต่ว่าผมยังชอบทางด้านของเทพคามินนิดๆหัวใจมันสู้เทพคามินนะครับเพิ่งไปได้โบนัสที่วันมานะครับเพิ่งไปได้โบนัสที่วันมานะครับนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับอย่าติดตามไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ